เริ่ม
สวัสดีครับ ผมเฮียเจียนะครับ วันนี้ได้มาทำกิจกรรมที่จังหวัดตรัง คือมาไหว้เจ้าที่เจ้าทางของสวนยางนะครับ ว่าให้ได้ผลในปีนี้ให้ได้ผลผลิต ที่ดีที่สวยงามนะครับ แล้วก็ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วยในการทำเกษตรกร คราวนี้ผมก็มีแคมเปญอีกตัวหนึ่งคือแคมเปญของเกษตรกรหรือชาวไร่ชาวนานะครับ ที่มีอาชีพทำเกษตรกร รับจ้างกรีดยางทำสวนยางนะครับ มี5ไร่ขึ้นไปก็ออกรถได้นะครับ กับที่บจก.เจียรถบ้านนะครับ เพราะว่าเฮียเจียลงพื้นที่เองรู้แล้วว่าการที่ทำเป็นเกษตรกรมีอาชีพหลักนะครับ เป็นเกษตรกรลงทะเบียนเกษตรกรเล่มเขียวนะครับ เอามายื่นกับธนาคารซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำถ้าไม่มีเล่มเขียวก็เป็นสำเนาทะเบียนสำเนาโฉนดที่ทำกินนะครับถ่ายหน้าหลังมา
ถ้าไม่มีเล่มเขียวแล้วคะเฮีย แล้วถ้าหนูเป็นลูกจ้างล่ะคะ
ถ้าเป็นลูกจ้างก็ขอเบอร์โทรศัพท์ของเฒ่าแก่มากับบัตรประชาชนแค่นั้นนะครับ ออกรถได้แน่นอนนะครับ กับบจก.เจียรถบ้านกับแคมเปญ ล่าสุดที่ออกมาตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าพื้นที่ทั้งหมดมันมีกี่ไร่ ที่จะซื้อได้ เริ่มต้นจาก5ไร่ก็ซื้อได้ หรือ3ไร่ก็ซื้อได้นะครับ ที่มีสวนยางนะครับ3ไร่สวนยางก็ซื้อได้แล้วนะครับ แค่นี้ธนาคารเขาก็ประเมินให้สูงมากแล้วนะครับ เพราะว่าเราขายรถกันงวดถูกนะครับ ไม่ได้แพงงวดแค่ 3,900 บาทเริ่มต้นรถเก๋งนะครับ รถกระบะงวดเริ่มต้นที่ 5,900 เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าไปดูรถ อีกทีหนึ่งสวัสดีครับ